ตอนพิเศษสอง ก่อนพบค่ำคนจากตระกูลเจ้าก็พาเอ้อเป่ามาส่งซันฮูหยินอุ้มเอ้อเป่าลงจากรถม้าเด็กน้อยซบอยู่บนไหล่นางในตาแดงเริ่มเหมือนเพิ่งร้องไห้เออเป่าแยกแยะผู้คนออกนานแล้วพอเห็นมารดาก็กระตือรือร้นขึ้นมาทันทีปากร้องงอแงแขนเล็กๆทั้งสองยื่นออกมาทางมารดาทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้นางอุ้มทรงหลวนรีบรับเข้าไว้เด็กน้อยหยุดร้องไห้โยเยเมื่อได้เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของมารดาซันฮูหยินคลี่ยิ้ม เมื่อคืนเด็กคนนี้ร้องไห้อยู่นานตอนแรกข้าจะขอให้นายท่านสามให้บ่าวพาเอ้อเป่ากลับมาส่งแต่เขาไม่อนุญาตอย่างนี้ที่ตอนหลังเอ้อเป่านอนหลับไปเสียก่อน ทรงหลวนบีบแก้มบุตรชาย ดื้อจริงๆซันฮูหยินมองเอ้อเป่าอย่างเอ็นดูแล้วกล่าวพร้อมรอยยิ้มตอนกลางวันยังดีหน่อยเล่นกับน้องชายสนุกเชียวฮูหยินผู้เฒ่าและนายท่านผู้เฒ่าชอบเด็กคนนี้มากบอกว่าดูแล้วน่าจะมีไหวพริบ ผ่านไปสักพักนางก็เอ่ยอีกว่าข้ายังไม่ได้เจอซือเก๋อเลยหลังจากนายท่านสามวางมือจากงานในราชสำนักก็ปลงตกและใจกว้างมากขึ้นทรงหนวดตอบเรื่องที่อีกฝ่ายถาม ความจริงซือเก๋อก็จะกลับไปพร้อมเอ้อเป่าเหมือนกันแต่เขาติดเรียนต้องรอให้ปิดเทอมก่อนเจ้าค่ะอะไรที่เจ้าสื่อไม่ชอบทรงหลวนก็ไม่อยากบังคับ ถึงตอนนั้นในเรือนน่าจะสนุกมากเด็กหลายคนรวมตัวกันต้องครึกครื้นมากเป็นแน่ เจ้าค่ะซันฮูหยินอยู่กินอาหารเย็นเสร็จจึงขอตัวกลับตอนนี้เจ้าหนานยู่ไม่เกลียดชังมารดาเลี้ยงคนนี้อีกแล้วแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้ทำตัวใกล้ชิดสนิทสนมแต่อย่างใดดูเหมือนเอ้อเป่ากลัวว่าจะต้องอยู่ห่างจากมารดาอีกเด็กน้อยจับคอเสื้อนางไว้ไม่ปล่อยถ้ามีคนมาเข้าใกล้และอยากกอดเขาเอ้อเป่าก็จะสวมบทเด็กตัวจ้อยที่อารมณ์ร้ายไม่เบาเจ้าสืออยากอุ้มน้องชายแต่พอถูกปฏิเสธก็เสียใจจนต้องก้มหน้ากินข้าวเงียบๆทรงหลวนพันถาม ซือเกิดเป็นอะไรไปหรือ น้องชายไม่ชอบข้าแล้วเขาเปรยเบาๆน้ำเสียงเต็มไปด้วยความน้อยใจเมื่อก่อนน้องรองชอบให้เขาอุ้มแต่คืนนี้กลับไม่ยอมให้แตะต้องทรงหลวนฟังแล้วก็หัวเราะออกมาเสียงเจ้าสือเบามากถ้าไม่ตั้งใจฟังก็คงได้ยินไม่ถนัด ท่านแม่ไม่สมควรให้เขาไป นางเอ่ยปลอบพรุ่งนี้น้องก็อยากเล่นกับเจ้าแล้วเจ้าสื่อรับคำและพูดอย่างน้อยใจ พรุ่งนี้ข้าต้องไปเรียนกลับมาก็ยังมีการบ้านที่ต้องทำไม่สามารถเล่นกับน้องชายได้ ทรงหลวนจับใบหน้าเขา ซือเกิดของพวกเราช่างเป็นเด็กที่น่าสงสารจริงๆ เจ้าสือมองมารดาสลับกับน้องชายที่อยู่ในอ้อมกอดนาง ไม่เป็นไรขอรับข้าทำการบ้านเสร็จก็สามารถเล่นกับน้องรองได้แล้วรอให้น้องรองโตอีกนิด พวกเราก็นอนด้วยกันได้ขอรับ ความสัมพันธ์ระหว่างสองพี่น้องนั้นดีจริงๆ อนาคตเอ้อเป่าสุกซนเกินไปก็ยังมีเจ้าสือคอยกำกับ ตกดึกเจ้าหนานยู่มองเด็กที่นอนอยู่บนเตียงของตน แล้วขมวดคิ้วมุ่น เขาชี้ไปทางเอ้อเป่าแล้วถาม ทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่ ซงหลวนอุ้มผ้าห่มอีกผืนหนึ่งเดินเข้ามาตอบว่า คืนนี้เอ้อเป่าจะนอนกับพวกเรา เจ้าหนานยู่ปฏิเสธทันควัน ไม่ได้ หญิงสาวครุ่นคิดแล้วเอ่ยว่า ได้ เช่นนั้นข้าจะไปนอนกับเอ้อเป่า ส่วนท่านก็นอนคนเดียว เจ้าหนานยู่จิ้มพุงบุตรชายอย่างไม่พอใจ ช่างเถิด แค่คืนนี้เท่านั้น ต่อไปต้องให้เขานอนคนเดียว อย่าตามใจให้มาก บุตรชายเพิ่งจะอายุแค่หนึ่งขวบ แต่ใต้เท้าเจ้าช่างสามารถพูดคำเหล่านี้ออกมาได้รื่นคอแล้ว ในวันแรกที่หิมะโปรยปลายลงมา ถนนย่านการค้าในตัวเมืองต้าเหลียงคึกคักมาก สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านค้าที่มีสินค้าหลากหลาย เจ้าหนานยู่ไม่ชอบที่วันๆทรงหลวนเอาแต่อยู่กับลูก เลยตัดสินใจชวนนางออกไปเที่ยว โดยให้แม่นมหลินดูแลลูกน้อยแทน ทรงหลวนสวมเสื้อคลุมสีชมพู รับกับผิวขาวอมชมพูของนาง แต้มรูปบุปผาเอาไว้กลางหว่างคิ้ว ปิ่นปักผมขยับไหวไปมาอยู่บนศีรษะ นางดูเหมือนสาวน้อยน่ารักสดใสที่ยังไม่ได้ออกเรือน เจ้าหนานยู่สวมชุดสีเข้ม เขาจับมือทรงหลวนแน่น เหมือนกลัวจะทำนางหาย ในมือทรงหลวนถือร่ม แต่พอผู้คนโดยรอบไม่มีใครกางร่ม หนานยู่จึงฉวยร่มมาจากมือนาง ข้าถือเอง เขากางร่มแล้วถือเอาไว้เหนือศีรษะภรรยา เดินไปสักพักทรงหลวนก็รู้สึกถึงสายตาผู้คนที่กำลังมองตรงมายังพวกเขา หญิงสาวเขินอายจนต้องดึงเสื้อชายหนุ่มเบาๆ เจ้าหนานยู่หันหน้ามาเอ่ยถาม เป็นอะไรไปหรือ หญิงสาวเขย่งเท้าขึ้นกระซิบเบาๆข้างหูเขา เก็บร่มเถิด ไม่กางแล้วหรือ ไม่แล้ว ตลอดทางมีแต่พวกเขาที่กางร่ม ดูอย่างไรก็รู้สึกแปลกชอบกล เจ้าหนานยู่คลี่ยิ้ม ได้ ทรงหลวนถูกของเล่นมากมายบนท้องถนน ดึงดูดความสนใจ นางเดินเข้าออกแต่ละร้าน อย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ทันใดนั้นทรงหลวนก็สังเกตเห็นแผ่นหลังที่คุ้นเคย หญิงสาวใช้มือจิ้มเอวเจ้าหนานยู่ ดูสิ คนผู้นั้นใช่ได้เท้ากู้ใช่หรือไม่ ข้างเอวเหน็บดาบยาว ใบหน้าด้านข้างแสนเย็นชา แม้ยืนห่างออกมาจากทรงหลวน ก็ยังสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกจากร่างของเขา เจ้าหนานยู่มองไปยังทิศทางที่นางชี้ เห็นเพียงแวบเดียวก็รู้ว่าคือผู้ใด อืม เป็นเขา ตอนแรกทรงหลวนคิดว่าจะแสร้งทำเป็นมองไม่เห็น แล้วเดินผ่านไปเงียบๆ พร้อมกับเจ้าหนานยู่ แต่ดูเหมือนกู้เหยียนก็สังเกตเห็นพวกเขาเช่นกัน ร่างที่กำลังยืนหันข้าง เบี่ยงตัวกลับมา ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรถึงทำให้สาวงามผู้นั้น ปาดน้ำตาจากไป กู้เหยียนลังเลครู่หนึ่ง ก็จะเดินตรงเข้ามาแล้วเอ่ยว่า ไต่เท้าเจ้า เขาเห็นทรงหลวนยืนอยู่ข้างๆ แต่ไม่รู้ว่าจะเรียกขานนางอย่างไร กู้เหยียนเคยได้ยินคนพูดกันว่าทรงหลวนไม่ชอบให้ใครเรียกนางว่าฮูหยินน้อยเจ้าเมื่อครั้งที่อดีตฮ่องเต้ยังอยู่บิดาของนางได้รับความโปรดปรานมากจนคนรอบข้างมักจะเรียกนางว่าคุณหนูสามสกุลซ่งแต่ในวันนี้ตระกูลซ่งหมดอำนาจกูเหยียนไม่แน่ใจว่าหากเรียกว่าฮูหยินน้อยเจ้าแล้วนางจะโกรธหรือไม่ถ้าคิดในอีกแง่ทรงหลวนจะโกรธหรือไม่แล้วเกี่ยวอะไรกับเขาเล่าใบหน้ากู้เหยียนไม่เปลี่ยนสีขณะเรียกนางว่า ฮูหยินน้อยเจ้า ทรงหลวนถือเป็นคนที่ช่างสงสัยนางคลี่ยิ้มถามกู้เหยียน ใต้เท้ากู้คุณหนูเมื่อครู่เป็นใครหรือกู้เหยียนขมวดคิ้วมุ่นยังไม่ทันได้ส่งเสียงเจ้าหนานยุก็ชิงตอบว่า นางคือว่าที่ฮูหยินของใต้เท้ากู้ ครั้งก่อนที่พบกันทรงหลวนรู้ว่ากู้เหยียนยังไม่มีสตรีข้างกายตอนนั้นเจ้าหนานยุเคยประชดประชันบอกว่ากู้เหยียนอายุจะสามสิบแล้วก็ยังไม่แต่งงานคงไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ทรงหลวนคาดไม่ถึงว่าผ่านไปเพียงไม่กี่เดือนหัวหน้าหน่วยองครักษ์จินอี้เวยที่ซื่อตรงผู้นี้สามารถจัดการเรื่องงานแต่งของตนได้สำเร็จหญิงสาวจึงเอ่ยปากเช่นนั้นก็ยินดีกับใต้เท้ากู้ด้วยดูเหมือนว่ากู้เหยียนจะไม่พอใจกับการแต่งงานในครั้งนี้เขาปั้นสีหน้าเย็นชาจนกระทั่งสาวงามผู้นั้นเดินจากไปทางน้ำตากู้เหยียนหน้าเจือน ขอบคุณฮูหยินน้อยเจ้าเจ้าหนานยู่จับมือหญิงสาวพลางพูดคุยกับกู้เหยียนใต้เท้ากู้ถ้าเลือกวันแต่งได้แล้วอย่าลืมส่งเทียบเชิญมาให้ข้า กู้เหยียนยืดไหล่และตอบรับด้วยน้ำเสียงเย็นชาดุจเดิมแน่นอนข้ายังมีธุระต้องไปจัดการต่อต้องขอตัวทรงหนวดมองแผ่นหลังกู้เหยียนที่ค่อยๆห่างออกไปนางเอ่ยออกมาตามความรู้สึก จะว่าไปแล้วหน้าตาของใต้เท้ากู้ก็นับว่าไม่เลวตรงตามแบบที่สตรีนิยม คิ้วเข้มตาคมรูปร่างสูงเพรียวเจ้าหนานยุถามทันทีจริงหรือ นิ้วของนางถูกเขาบีบจนรู้สึกเจ็บท่านปล่อยนะมือข้าเจ็บไปหมดแล้วเจ้าหนานยุคลายแรงบีบที่มือแต่กลับไม่ได้ปล่อยนาง กูเหยียนหน้าตาแข็งกร้าวแค่เห็นก็ทำให้รู้สึกหวาดกลัวไม่แปลกที่หลายปีมานี้ไม่มีหญิงสาวคนไหนกล้าแต่งงานกับเขา เจ้าหนานยุพูดไปเรื่อยแม้ว่ากู้เหยียนจะหน้าตาดุดันและเย็นชาอยู่สักหน่อยแต่หลายปีมานี้สตรีที่อยากแต่งงานกับเขาก็มีอยู่ไม่น้อยทั้งยังไปถึงคุณหนูตระกูลใหญ่ที่มีทั้งชื่อเสียงและยศศักดิ์ฐานะดีไม่มีอะไรน่ารังเกียจทรงหวนพูดว่าคงจะเป็นเช่นนั้นตอนนี้ข้าสงสารว่าที่ฮูหยินของเขาจริงๆดูเหมือนว่ากู้เหียนจะไม่ได้ชอบนางนักอีกอย่างกู้เหียนน่าจะไม่ใช่บุรุษที่รู้จักเอาใจสตรีสักเท่าไรทั้งพูดน้อยและเก็บตัวเจ้าหนานยุถามด้วยความประหลาดใจเจ้ารู้ได้อย่างไรทรงหลินกระพริบตาปิบๆนี่ยังต้องถามอีกหรือชอบหรือไม่ชอบใครสักคนแค่มองแววตาก็รู้คำตอบแล้ว ถ้าในดวงตามีความรักต่อให้พยายามเก็บงำอย่างไรก็ไม่อาจซ่อนได้เจ้าหนานยู่อึ้งงันไปพักใหญ่ยิ้มหน้าบานให้นางดวงตาดำขลับจับจ้องทรงหลวนพร้อมเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่าเช่นนั้นเจ้าเห็นอะไรในดวงตาข้าหรือไม่ ในสายตาของเขามีเพียงนางผู้เดียวไม่ว่าใครที่ถูกสายตาลึกซึ้งของเจ้าหนานยู่จับจ้องยอมทนไม่ไหวแน่อุณหภูมิบนใบหน้าของทรงหลวนสูงขึ้นเป็นลำดับนางรีบหลบตาเขาอย่างเขินอาย ข้าข้ามองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเผอิญตาฝ้าฟางไปเสียก่อน เจ้าหนานยู่ดึงนางมากอดไว้ช่วยปัดเกล็ดหิมะที่ตกลงมาบนร่างของนางออกให้ทำราวกับจะกัดใบหูของนาง ในสายตาข้ามีเพียงเจ้า ไม่เพียงสายตาทั้งหัวใจก็มีแค่นางใบหน้าทรงหลวนแดงก่ำพางเอ่ยติดขัดขัด ข้าข้ายังหูหนวกอีกด้วยเขาพูดอะไรนางก็ไม่ได้ยินทั้งนั้นน้อยครั้งที่เจ้าหนานยู่จะเอ่ยคำพูดทำนองนี้ออกมาแม้จะหวานซึ้งแต่ก็น่าขัดเขินสองสามครั้งที่ทรงหลวนเคยได้ฟังและยังอ่อนระทวยไปทั้งตัวโชคดีที่เจ้าหนานยู่ไม่เกี่ยวพาต่อ ไปกันเถิดเจ้าอยากกินเกาลัดของซีจี้ไม่ใช่หรือชักช้าประเดี๋ยวจะหมดเสียก่อน ทรงหลวนถูกดึงให้เดินไปข้างหน้าอย่างมึนงงนางเงยหน้ามองสามีของตนเขามีรูปร่างหน้าตาโดดเด่นทุกองค์คาพายับที่ประกอบขึ้นเป็นเขานางล้วนชื่นชอบไม่แน่ว่านางอาจมีเขาอยู่ในส่วนลึกของหัวใจทรงหลวนติดตามอยู่ด้านหลังเหมือนหางของเจ้าหนานยู่เขาใช้ร่างตนบังหิมะที่พัดมาจากด้านหน้าให้นางหญิงสาวเอ่ยปาก ข้าอยากกินขนมเหมยกล้วยกรอบ เช่นนั้นก็ซื้อกลับไปด้วยทรงหลวนเรียริมฝีปากซือเกิดก็ชอบกินเหมือนกันพวกเราซื้อไปเยอะๆหน่อยนะ ให้เขากินมากไม่ได้ว่าเดี๋ยวจะปวดฟันทรงหลวนบ่นเบาๆถ้าอย่างนั้นให้ข้ากินคนเดียวหมดเลยสินะ ใช่ข้าให้แค่เจ้าเจ้าหนานยู่ช่างตระหนี่นักแม้แต่บุตรชายเขาก็ยังงก เออเป่าในวัยสามขวบนั้นสุกซนทั้งยังน่ารักน่าชังมากปากของเขาเหมือนฉาบเอาไว้ด้วยน้ำผึ้งจึงเอ่ยคำหวานเก่งนักต่างจากเจ้าสื่อที่เป็นเด็กน้อยพูดน้อยพอเขาเห็นใครก็จะร้องเรียกเสียงหวานจนผู้ใหญ่ต่างชอบอกชอบใจประกอบกับเอ้อเป่าทั้งจ้ำม่ำและขาวผ่องยิ้มแต่ละครั้งก็ยิ่งน่ามองเข้าไปใหญ่เห็นแล้วจึงอดไม่ได้ที่จะรักใคร่เอ็นดูทรงหลวนก็รักและเอ็นดูบุตรชายคนนี้มากเด็กคนนี้ติดมารดาถึงขั้นที่หากกลางคืนไม่ให้นางกล่อมก็จะนอนไม่หลับเจ้าหนานยุ่ไม่ยอมตามใจเขาจนเสียนิสัยน้ำตาของเอ้อเป่าใช้ได้ผลกับคนอื่นๆแต่ต่อหน้าบิดาผู้แสนเย็นชากลับไร้ประโยชน์เมื่อเอ้อเป่าไม่เห็นมารดาก็จะร้องไห้กระจองงอแงถึงตอนนั้นเจ้าหนานยู่จะมานั่งดูเด็กน้อยร่ำไห้เหมือนชมละครงิ้วเขาร้องไห้เสียงดังอยู่พักใหญ่เมื่อไม่สามารถเรียกให้ท่านแม่มาหาได้สำเร็จเออเป่าก็จะกล้ำกลืนเสียงและบีบน้ำตาได้ทันทีเด็กน้อยยกก้นและปีนขึ้นเตียงไปถอดเสื้อผ้าห่มนอนด้วยตนเองหันหลังให้กับท่านพ่อที่น่ารำคาญเป็นที่สุดพร้อมทั้งพ่นเสียงขึ้นจมูกด้วยความขุ่นเคืองใจเจ้าหนานยู่เดินไปจับคอเสื้อเขาเอาไว้อย่างไร้เยื่อใยพลางกระตุกมุมปากยิ้ม ทำไมไม่ร้องไห้ต่อเล่าละครฉากนี้เพิ่งแสดงได้ครึ่งเรื่องเจ้าก็คิดจะหยุดกลางคันแบบนี้หรือ เด็กน้อยถูกดึงคอเสื้อไว้จนรู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวเขาพยายามให้ขาสั้นๆของตนผลัดป่ายไปมาแต่น่าเสียดายที่ขาเขาสั้นไปหน่อยก็เลยเตะไม่โดนเจ้าหนานยู่ ข้าจะฟ้องท่านแม่ ฮึ ถ้าไม่ใช่เพราะทรงหวนเข้านอนนานแล้วเจ้าหนานยู่คงไม่กล้าจัดการบุตรชายแบบนี้ชายหนุ่มหัวเราะร่วน ลองดูสิว่าท่านแม่จะได้ยินหรือไม่ เออเป่าโกรธแล้วจริงๆจะปลอบก็คงยากแล้วในตาขาวและดำที่แตกต่างกันชัดเจนของเขาจับจ้องบิดาและเป่าร้อง เขาจะฆ่าคนแล้วช่วยข้าด้วยท่านแม่ช่วยด้วย เจ้าหนานยุปล่อยมือช้าๆทิ้งเจ้าเด็กอ้วนเอาไว้บนเตียงแล้วมองการแสดงของบุตรชายด้วยความขี้เกียจ ต่อให้เจ้าร้องจนคอแห้งก็ไม่มีใครมาช่วยชีวิตเจ้าหรอก เออเป่านอนอยู่ใต้ผ้าห่มแล้วโผล่หน้าออกมาเพียงครึ่ง ข้าต้องไม่ใช่ลูกแท้ๆของท่านแน่ท่านถึงไม่รักข้า เจ้าหนานยู่ไม่รู้ว่าสมองในน้องของเออเป่าคิดอะไรอยู่ชายหนุ่มหรี่ตามองบุตรชาย เจ้าไม่ใช่ลูกแท้ๆของข้าจริงๆเพราะเจ้าออกมาจากท้องมารดาเจ้า เออเป่ากล่าวออกไปอย่างไม่หวั่นเกรงอย่างนั้นท่านก็ไปซะแล้วคืนท่านพ่อที่รักข้าจริงๆกลับมา เจ้าหนานยู่ช่วยจัดชายผ้าห่มของเด็กน้อยให้เข้าที่แล้วเอ่ยพร้อมรอยยิ้ม นอนเถิดต่อไปอย่าได้หวังว่าจะนอนกับท่านแม่ของเจ้าอีกไม่มีวัน เออเป่ารำพึงกับตนเอง ก็ไม่แน่หรอกเจ้าหนานยู่ได้ยินกลับไม่ถือสานอกจากทรงหลวนแล้วเจ้าสือน่าจะเป็นคนที่เอ็นดูเอ้อเป่าที่สุดไม่เพียงแต่สอนเขาอ่านหนังสือทุกวันหลังเลิกเรียนยังเอาขนมที่เขาชอบกินกลับมาฝากแต่ดูเหมือนเอ้อเป่าในวัยสามขวบจะไม่ค่อยชอบเล่นกับพี่ชายเจ้าสือเห็นน้องชายไม่อยากสนิทสนมกับตนก็นึกเสียใจอยู่บ้างแต่ว่าเขาก็เป็นเด็กเก็บอารมณ์ตั้งแต่เล็กจนโตไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาวันนี้หลังเลิกเรียนเจ้าสือเห็นน้องชายกอดต้นไม้อยู่ในสวนหน้าเรือนพยายามปีนป่ายขึ้นไปใบหน้ากลมๆมีฝุ่นเกาะอยู่เจ้าสือเดินไปอุ้มน้องชายที่กำลังกอดต้นไม้ขึ้นมาแล้วช่วยปัดฝุ่นตามเนื้อตามตัวให้เบาๆเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ทำไมจึงปล่อยให้ตนเองมอมแมมขนาดนี้ เออเป่าดีดดิ้นไปมาอยู่ในอ้อมกอดเขาพี่ใหญ่ปล่อยข้า เจ้าสือลูบศีรษะเล็กๆของเขาเบาๆ เข้าห้องแล้วล้างหน้าล้างตาก่อนค่อยว่ากันเออเป่ารู้ว่าพี่ชายเป็นคนรักสะอาดเด็กน้อยรับคำอย่างไม่เต็มใจเมื่อเข้าไปในห้องแล้วเจ้าสือก็บอกให้สาวใช้ไปตักน้ำเข้ามาหลังจากช่วยล้างหน้าให้เออเป่าจนสะอาดแล้วก็รู้สึกพอใจ แบบนี้ค่อยดูดีหน่อย พี่ใหญ่ปล่อยข้าลง เจ้าสือปล่อยเอ้อเป่าตามคำขอแต่ยังไม่ทันได้เอ่ยปากขาสั้นๆของน้องชายก็วิ่งออกไปนอกห้องเสียแล้วตอนที่ทรงหวดก้าวเข้ามาในห้องเจ้าสือกำลังทำการบ้านอยู่แต่ดูเหมือนว่าเด็กน้อยจะอารมณ์ไม่ค่อยดีนักเขาก้มหน้าก้มตาโดยไม่พูดอะไรสักคำทรงหลวนเดินเข้าไปถาม เหตุใดวันนี้ซื่อเก๋อจึงดูไม่มีความสุขเลยเล่าโดนอาจารย์ตำหนิมาหรืออย่างไร ที่ผ่านมามีเพียงสองสามครั้งเท่านั้นที่เด็กน้อยคนนี้ถูกอาจารย์ตำหนิ ปกติเขาจะรู้สึกเสียใจ แต่ทรงหลวดก็ไม่เห็นเจ้าสือแสดงความรู้สึกออกมา เจ้าสือวางพู่กันในมือ แล้วเงยหน้ามองมารดาของตน น้ำเสียงมีความน้อยใจแฝงอยู่ จนคนฟังรู้สึกได้ ดูเหมือนน้องรองจะไม่ค่อยชอบข้าเสียแล้วขอรับ น้องชายไม่อยากให้เขาอุ้ม เรื่องเล่นด้วยก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึง เออเป่าจะไม่ชอบเจ้าได้อย่างไร เขาแค่ติดเล่นไปหน่อยเท่านั้น ทรงหนวดเห็นเจ้าสือไม่มีความสุข จึงเอ่ยปลอบตอบไปอีกว่า เจ้าโตกว่าเขาต้องห้าปี หนำซ้ำวันธรรมดายังต้องไปเรียนหนังสือ ส่วนในจวนก็ไม่ค่อยมีคนเล่นกับเขา เจ้าสือเงียบอยู่พักใหญ่ ไม่ใช่เพราะน้องรอง รังเกียจข้าใช่ไหมขอรับ ทรงหนวดรู้ว่าเจ้าสือเป็นคนอ่อนไหว ถ้าไม่พูดให้ชัดเจน ไปต้องเก็บเอาไปคิดเล็กคิดน้อย ไม่ใช่แน่นอน ตอนกลางคืนเขากลัวที่ต้องนอนคนเดียว แค่มีเจ้าอยู่ข้างๆก็หายกลัวแล้ว เจ้าสือได้ฟังแล้ว ค่อยสบายใจขึ้นมาบ้าง ตอนกลางคืนข้าจะเล่านิทานให้น้องรองฟัง เป็นนิทานที่สมัยเด็กๆ ท่านพ่อเคยเล่าให้เขาฟังทั้งนั้น ไม่แน่ว่าพรุ่งนี้เอ้อเป่าจะยอมให้เขาอุ้มก็ได้ ขณะที่สองแม่ลูกกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น เจ้าหนานยุก็หิ้วคอเอ้อเป่าเข้ามาในห้อง สองมือเด็กน้อยเต็มไปด้วยดินโคลน เขาถูกโยนเข้ามาในห้อง ใบหน้าน้อยๆบูดบึ้งด้วยโทสะ ท่านแม่ ท่านพ่อรังแกข้าอีกแล้ว ทรงหลวนร้องอุทาน ทำไมมือเจ้าถึงได้มอมแมมขนาดนี้ ดวงตาของเอ้อเป่าลุกดิกชอบกล ลูกตาดำกรอกไปมาขณะเอามือซ่อนเอาไว้ด้านหลัง ใต้ต้นไม้ มีรังมด ข้าอดเอามือไปเขี่ยเล่นไม่ได้ ข้าไม่ได้ตั้งใจ น้ำเสียงของเขายิ่งพูดก็ยิ่งแผ่วลง จบคำก็ใช้สีหน้าขุ่นเคือง มองไปยังเจ้าหนานยู่ ร้องไห้ปลอมๆ แล้วก็กล่าวว่า ท่านพ่อจะรัดคอข้าให้ตาย ใช่แล้ว เมื่อคู่ ท่านพ่อรัดคอข้าให้ตาย คนชายน้อยเจ้าฟ้องกลับอย่างไม่ออมมือ ต่อหน้าบิดาแท้ๆยังกล้าพูดเลื่อยเปื่อย เออเป่าอยากขึ้นไปกอดขามารดา พลางออดอ้อน แต่เมื่อมองมือดำๆของตนเอง ก็ต้องถอยหลังเงียบๆสองสามก้าว แล้วเสนอความคิดว่า ท่านแม่ พวกเราโยนท่านพ่อทิ้งไปเถิดขอรับ เขาใจร้ายเกินไป เจ้าหนานยุคิ้วก็ตกไม่หยุด เขาหัวเราะอย่างเย็นชา แล้วเอ่ยวาจาอันน่ากลัว หากเจ้าเก่งนัก ลองพูดอีกรอบสิ เออเป่าเงยหน้าขึ้นอย่างไม่กลัวเกรง ข้ากับท่านแม่ ไม่เอาท่านแล้ว มืออ้วนๆชี้ไปทางประตู ท่านไปเสียเถิด อย่าให้พวกเราต้องขับไล่เลย ทรงหนวดอดมองเขาด้วยความขบขันไม่ได้ ริมฝีปากของเจ้าเสือก็โค้งขึ้น เจ้าหนานยู่หัวเราะอย่างเย็นชา ดูแล้วน่าจะขาดการอบรมสั่งสอน เออเป่าลุบหลังมารดา ยามที่บิดาโกรธขึ้นมา น่ากลัวจริงๆ เจ้าเสือเดินไปข้างหน้าสองสามก้าว จับแขนเสื้อน้องชายเอาไว้ แล้วเอ่ยเบาๆว่า พี่จะพาเจ้าไปล้างมือ คราวนี้เออเป่ายอมเดินตามหลังพี่ชายแต่โดยดี ไม่กล้าเอ่ยสิ่งใดอีก เพราะกลัวว่าจะถูกท่านพ่อตี เจ้าหนานยุถอนหายใจเบาๆ ถ้าตอนนั้นเป็นบุตรสาวจะดีแค่ไหนกันนะ จงหลวนแซงทำเป็นไม่เข้าใจ ดุบตามองพื้น อืม ไม่ใช่ว่าเป็นบุตรชาย หรือบุตรสาวล้วนดีทั้งนั้น หลายปีที่ผ่านมา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจ้าหนานยุพูดแบบนี้ ปีที่แล้วเจ้าหวินเหยียนน้องชายของเขาเพิ่งได้บุตรสาว นับตั้งแต่นั้นความคิดที่อยากมีบุตรสาว ก็ไม่เคยหายไปจากสมองของเจ้าหนานยู่ชายหนุ่มเอ่ยปาก ไม่เป็นไร พวกเราปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเถิด ถ้าทรงหลวนเชื่อคำเขาก็โง่สิ้นดี อีกทั้งในใจทรงหลวนอยากได้บุตรสาวคราวก่อนได้อุ้มบุตรสาวของหลวนเซิง แทบใจละลายเด็กหญิงตัวน้อย เวลาหายังดูน่ารัก ทั้งหอมและนุ่มนิ่ม เออเป่าเห็นมารดากอดน้องสาว ก็โกรธมารดาไปหนึ่งรอบ จิตใจเด็กคนนี้คับแคบ เหมือนบิดาของเขาไม่มีผิด คนในกับคนนอกแบ่งแยกชัดเจน ตกกลางคืนสองสามีภรรยา นอนคุยกันอยู่บนเตียง เจ้าหนานยู่โอบไหล่นางเอาไว้แล้วเอ่ย หลายวันก่อน บุตรสาวของอาเหยียน เรียกใครต่อใครได้แล้ว ทรงหลวนรู้สึกง่วงจนตาจะปิด แต่ก็พยายามเอ่ยตอบ ข้าจำได้ว่าเด็กคนนั้นน่ารักมาก แถมยังยิ้มหวานนัก เจ้าหนานยู่เหลมอง ผิวของนางขาวละเอียดและเรียบเนียน เขาไล่นิ้วต่ำลงไปทุกที เจ้าพูดถูก ทรงหลวนเอ่ยอีกว่า เราวันไหนมีเวลาไปเยี่ยมนาง ข้าจะเอาเครื่องประดับที่ท่านแม่เคยให้ไว้ไปฝากนางดีกว่า ถึงเด็กจะยังไม่รู้จักรักสวยรักงาม แต่เด็กที่น่ารักขนาดนั้น หากข้าเป็นมารดาแท้ๆ จะจับแต่งตัวสวยๆทุกวันเลยทีเดียว เจ้าหนานยู่ถอดเสื้อทรงหลวนออกโดยไม่ให้นางรู้ตัวจนกระทั่งเหลือเพียงอาภรณ์บางๆขวางกั้น เขาวางมือบนเอวของนางอย่างแผ่วเบา ราวกับว่าไม่ตั้งใจฟังสิ่งที่ทรงหลวนพูดนัก ได้ เจ้าตัดสินใจก็แล้วกัน บรรยากาศหลังม่านดูเหมือนจะคลุมเครือ ทรงหลวนพูดต่อไม่ไหว ใบหูเริ่มแดงก่ำ ข้า ข้าง่วงแล้ว เจ้าหนานยู่แทบรอไม่ไหว เช่นนั้นก็นอนเถิด แน่นอนว่าคนทั้งสองยอมนอนด้วยกันหลังเที่ยงคืน กว่าจะได้นอนกันจริงๆ เล่นเอานางหอบเสียจนคอแห้ง จงหลวนกอดเอวเขาไว้ ศีรษะซบอกเจ้าหนานยู่ผายหลับไปในอ้อมกอดเขา เจ้าหนานยู่ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในยามรุ่งสาง เขาก้าวลงจากเตียงเบาๆ ไปเปิดหน้าต่าง ไม่รู้ว่าหิมะด้านนอกจะหยุดตกเมื่อใด บริเวณหน้าเรือนขาวโพลนไปหมด เจ้าหนานยู่จำได้ว่าทุกปีที่หิมะตกเช่นนี้ อาหลวนมักจะตื่นเต้นเหมือนเด็กเล็กๆ หญิงสาวมักลากเจ้าสือไปปั้นตุ๊กตาหิมะ เขายืนดูสักพักแล้วปิดหน้าต่าง เมื่อสาวใช้ได้ยินเสียงในห้องของผู้เป็นนายก็ยกน้ำเข้ามา เจ้าหนานยู่สะบัดมือสั่งเสียงต่ำ ออกไป ไม่ต้องเข้ามา เขากลับขึ้นเตียงอีกครั้ง ก้มมองหญิงสาวที่หลับพริ้มอยู่บนเตียง ดึงนางเข้ามากอดเงียบๆ แล้วก็กระซิบข้างหูหญิงสาวโดยไม่สนใจ ว่าคนที่กำลังนอนฝันหวานจะได้ยินหรือไม่ เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปปั้นตุ๊กตาหิมะ ทรงหลวนขยับยุกยิก จนเขาคิดว่านางตื่นขึ้นมา ทว่าความจริงแล้วหญิงสาวแค่เปลี่ยนท่านอนให้สบายขึ้น นางเพ้อออกมาสองสามคำแล้วหลับต่อ เจ้าหนานยู่เอ่ยต่อเสียงแผ่วเบา ถ้าเจ้าตื่นมาเห็นหิมะตก คงดีใจมาก ตัวเขาเองยังดีใจมาก จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ